โอเค เดี๋ยวกำลัง ไปสถานธรรมไปสวนธรรมนะฮะ งานสีน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเอาหลานให้หลาน ไปเฝ้าเพิ่งสั่งเต็นท์มานะฮะ โอเคอะ ตามไปเรื่อยๆดีครับ ก็ ไปส่งคนดูแลสวนหลานนะฮะ เฝ้า มันอยู่ภาคใต้ฮะ พอดี อยู่ที่นู่นไม่ได้อยู่ไม่ได้เพราะว่า มันโหดเกินในเนี่ย มันเลยต้องมาอยู่ที่นี่ มาเฝ้าที่นี่มาดูแลที่นี่ นะฮะ รุ่นเดียวกับลูกชายผม28นะปีชวดนี่แม่ง ห้าวๆทั้งนั้นเลยพวกปีชวด นะฮะเดี๋ยว ก็ กี่กิโลวะจากนี้ไป อันนี้ให้ลูกชายคนกลาง ไม่ใช่คนกลางดิเว้ย มีพี่สาวใช่ไหม
ครับ
คนกลางแล้วก็จะมีคนเล็กอีกคนนึง ถ่ายให้ ตอนนี้มาอยู่ร่วมกันหมดละ เด็กมันโตเร็ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูสถานธรรม อายุยังไม่ถึง15เลยตัวเบ้อเร่อเลย ก็ เอ๊ะเมื่อเช้าเราไปดูมาเนี่ยเตะ
ยังครับ
เดี๋ยวให้เบนซ์มันไปนอนเฝ้าวันแรกนะ ป้องกันขโมยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมทำสถานธรรม เทฟ อะไรนะไอตีฝ้าทำไฟ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือทำประปาให้เรียบร้อยเช็คห้องน้ำให้เสร็จแล้วก็ปูกระเบื้อง เอาแอร์เอาน้ำอุ่นลงแล้วเอาที่นอนลง นะฮะ แล้วก็จะได้ เปิดสถานธรรมสักที นะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังขับลงไปแบบ สบายๆถ่ายให้ดู ที่นี่บรรยากาศดีนะฮะ อุทยานป่าหินงาม อากาศเนี่ยไม่ค่อยร้อนที่เนี่ยลมโกรก ฮะ เดี๋ยวกำลังจะไปถึงสถานธรรม ฮะ ก็ ลูกศิษย์หลายๆคนที่เห็นประโยชน์นะฮะ วันนี้คุณอะไรมาอีกคนหนึ่ง ก็ทำบุญร่วมมาอีก สถานธรรมอีก 3,000 แล้วก็ในกลุ่มอีก นะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะทำให้เสร็จตรงนี้แล้วก็พอแล้ว นะฮะ จะทำให้ perfect ส่วนนู่น บ้านสวนบ้านวิมุตติผมจะอยู่นู่น นะฮะ อยู่ทางเขานู่น นะ เดี๋ยวค่อยถ่ายนู่นเลย เดี๋ยวยังไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเราจะไปกันนะเดี๋ยวถ่ายบ้านวิมุตติด้วย แต่ตอนนี้เราถ่ายสวนธรรมก่อน ที่นี่บรรยากาศดีฮะสวย นะฮะ โอ้เขามาทำงานลงมาทำงาน เดี๋ยวเข้าก่อน ที่เกือบ7เกือบ6ไร่มั้งตรงเนี้ย สบาย6ไร่ นะฮะ ตรงนั้นก็จะทำอาคารขึ้นตรงนี้จะทำเป็นบูธขายกาแฟนะฮะส่วนตรงนี้ทำเป็นสถานสอนธรรมะ นะฮะรีวิวให้ดู ส่วนนั้นสั่งเต็นท์มา อะไรนะ กระท่อม นี่เก็บงาน โอเค นะฮะ ฐาน ตรงนี้ ยังไม่ได้ไปซื้อ อะไรเลยเดี๋ยวไปซื้อ นะฮะนู่น เดี๋ยวหลานจะมาปลูกสวนมาเฝ้านี่ฮะ กระต๊อบเดี๋ยวคนมันมาก่อน โอเค อ๋อมันข้างในนี่มันต้องแยกออกหมดเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
มันต้องต่อหมด
อ๋อนี่นะ
นี่ต่อข้างใน
เปลี่ยนโอเค
นี่เรายกขึ้นสูงให้หน่อยเผื่อเราเทปูน
ได้
ทีนี้เราวาวมันต้องอยู่สูงกว่า
ตรงนี้เทปูนก็จะอยู่ระดับนี้เนาะ
ครับเพราะว่า
มันต่ำไปเปล่าเนี่ยโอ้มันยกขึ้นมาได้นี่ว่ะ
ไม่เป็นไรยังยกกันได้ครับ
โอเค อ๋อเปลี่ยนใหม่
นั่นแหละมันต้องแยกออกแบบนน
เดี๋ยวแยก โอ้ไอพวกนี้นั่นหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
มันอยู่ภายในนี่ต้องแยกภายในอีกสองห้องสามห้อง
ไหน แล้วไอ้ฝาท่อพวกนี้ล่ะ
ขาท่อเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้ผมจะเอาปูนมาปิดให้หมดเลยครับ
โอเค พอวางท่อใหม่ดูดีวะนะ
ครับ
มันดูสวยงาม
มันไม่เกะกะอย่างนั้นมันดูไม่ได้เลย
ตรงไหนฮะเดี๋ยวไอ้นี่จัดการยัง
ไหน ไอ้นั่นผมอุดมาแล้วครับอุด
ไม่ไอ้สีที่ติด
อ๋อยังครับ
ไอ้เนี่ย เมื่อกี้เห็นน้องผู้หญิงทำเขาทำอะไร
ครับ ไอ้เช็ดกระจกพวกไอ้อะไรนี่ล็อกแล้วไอ้เนี่ย
ไหนเปิด
ตั้งใจมา
พอดีจะให้หลานมาอยู่เดี๋ยวต่อไฟให้มันหน่อย
เอา
ไฟเดิน
สายไฟไปใช้ก่อนไหม
เออ
สายไฟพ่วง
เพราะว่าเดี๋ยวหลานต้องมาเฝ้าเดี๋ยวกลัวของคนมาเพราะบางทีมีรถเข้ามาใช่ไหมล่ะ
ลุงแจ๊จะได้ทิ้งให้เขาไว้
ได้ หลานผมมันจะมาดูแลที่นี่ คนนี้ มันอยู่ใต้มันอยู่ไม่ได้ไอ้นี่มัน
นี่ก็เดินมาใหม่
อยู่ไม่ได้มันดื้อ
เดี๋ยวพวกนี้ก็นั่นแล้วก็เกาะใส่ ปูนบก แม่ให้ใส่ดู เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ก็เดี๋ยวให้ผู้หญิงเนี่ยทำความสะอาดให้หมด
ฮะ ได้ ไหน สีทายังข้างใน
ยังครับเดี๋ยวเร่งห้องน้ำก่อนครับ
ครับโอเค
งั้นเดี๋ยวมันเปื้อนอีก
เดี๋ยวเปื้อน
ทำสกปรกก่อน
โอ้นี่แยกหมดเลย
ครับมันต้องแยกไอ้พวกนี้ให้เสร็จแล้วก่อนเพราะว่ามันจะ
เออ
เดี๋ยวมันเปื้อนที่หลัง
ครับ โอเค เดี๋ยว เขียนทุกอย่างมาผมจะไปเอา พวก น้ำอุ่นพวกอะไรด้วยผมจะไปซื้อ
อ๋อน้ำอุ่นมาก็ดีเลยจะได้เสร็จทีเดียว
โกปอน โกบอน นะฮะโอเค
เราเปิดห้องนี้ดูยัง
เดี๋ยวเตียง ปั๊บมันได้สองเตียง สองเตียงใหญ่นี่ว่ะ
เพราะไอ้ไหนผมจะอาบน้ำเขาไว้เนี่ยคืนเนี้ยพรุ่งนี้เช้ามาดูแล้วไอ้ไหนซึมไหนซึมก็ทีนี้ก็จะได้แยกตามจุดที่มัน
ได้ โอเค
พอแยกกันไปแล้วมันหลุดออกมาเลยต้องข้อต่อข้ออะไรก็ไม่ได้ทากาวไว้
ครับ ครับ โอ้ยไอ้คนนั้นแม่งมันทำช่วยชิบหายเลย
เปิดทางนี้อาจารย์
มันมาเอาเงินไอ้คนที่เอามา สมควรที่กำนันว่าให้เลย มันโกรธกำนันอีกนั่นน่ะ
เนี่ย
เออก็มึงจะไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรก มันมาบอกผม ว่าโกรธกำนันเออมันก็จริงอ่ะมึง ดูท่าทางแล้ว โอเค
เนี่ยแยกมันต้องแยกเอาไอ้นั่นออกหมดแล้วข้อต่อไอ้ตัวเขาสวมเข้าไว้ที่แรกมันหลุด
ตัวนี้มันรั่วใช่ไหม
ครับข้อต่องอเข้าไว้มันไม่ได้ทากาว
พวกนี้รั่วไหม
ตรงนี้ไม่รั่วนะครับมันเนี่ยร้อนมันรั่วซึมตั้งแต่เมื่อไหร่มันจางเปียกดำอยู่
มันต้องไล่ดูพรุ่งนี้อีกทีนึงไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูที
แล้วพอเปิดน้ำอีกทีนึงดูก่อนว่ามันรั่วตรงไหนตรงนี้ก็ต้องนั่นนะแล้วแอร์มันจะออกไหมพวกนี้กระจก
ครับ ไหน
ไม่ออกนะผมต้องติดแอร์
ไม่ออกไม่ออกแล้วครับ
เพราะว่าเดี๋ยววันเกิดผมวันที่22ลูกศิษย์จะมา ผมเอาของมาเขาได้อยู่เขาได้พักกัน ร่องกระจกนี่แอร์ไม่ออกนะ โอเค
เดี๋ยวพอทำห้องน้ำพวกอะไรเสร็จเรียบร้อยน้ำดีๆมาแล้วก็ทีนี้ก็ให้เก็บสีพวกอะไรก็
ต้องสั่งไอ้ตัวแขวนผ้ามา
ไอ้ตัวไอ้เป็นผ้า
ผมก็ต้องสั่งตัวแขวนผ้า เตียงมาลงสองเตียง
ใช้แบบไอ้นั่นเลยอาจารย์ แบบไอ้ก้านราว ไอ้เนี่ยผ้าม่านมันยาว มันกว้างใช้แบบไอ้นั่น
มันชักออกได้ไง
ของไอ้เนี่ยไอ้ผ้าม่าน
อ๋อไม่มันมีอยู่ไอ้ที่แบบ
ครับ
หมุนหมุนหมุนแล้วขับบังคับให้แน่น
นั่นแหละ
สั่งจากลาซาด้ามี
ครับ
โอเค โอ่งนี้ถ้าเราผ่าเนี่ยมันจะแตกไหมถ้าเรากิ้งมา
ถ้าผ่าถ้าปิ้งแตก
ฮะ
ถ้าไม่ผ่าไม่แตกถ้าผ่าแล้วมันแตก
ใช่ไหม
มันแข็งอยู่ขอบปากมันนะ
อ๋อไม่ผมจะเอาไปทางอ่างบัวไง
โอ้โหลำบากหน่อย
เดี๋ยว
มันต้อง
คือต้องผ่าที่มันเลยอะตั้งตรงไหนก็ผ่าตรงนั้น
ได้งั้นได้
โอเค อากาศดีแบบนี้ โอเคหล
เดี๋ยว
านขนของลง
เอาสายไฟให้เขาไว้
ครับ
หลอดไฟมีหมาป่ะ
มีไหมเบนซ์หลอดไฟมีไหม ไม่มี เดี๋ยวมึงก็เอามอเตอร์ไซค์ กลับไปพร้อมน้าไปเอามอเตอร์ไซค์ลงมา
เดี๋ยวเอาสายไฟทิ้งไว้สองม้วน นี่ไม่ได้ล็อกเสียบนี่ออกไปใช้ได้เลย
เออ
พัดลมอะไร
พัดลมมีผมเอามาอยู่
ครับ
แล้วก็เธอต้องเอา เดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟมา เอามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวกลับไปนู่นก่อนเอาของไว้นี่ โอ้โหหนำน้อยทำไปก่อนอยู่ไปก่อน ดูแลสถานธรรมนี่นะฮะที่ ตรงนี้ก็น่าจะทำเป็น ลูกศิษย์ใคร ไอ้นั่นจะพอมีปัจจัยมาร่วมสนับสนุนอาจารย์อาจารย์จะให้ปลูกเลยนะฮะ ที่ตรงนี้เป็นล็อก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 ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะ ริมเนี่ยเพราะว่าตัวกลางเนี่ย จะปลูกเป็นต้นไม้นะฮะ เดี๋ยวมันก็กว้างอยู่นะฮะ โอเคส่วนอาคารนั้นเดี๋ยวจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคที่จะไปสุดถึงนู่นเลยนะฮะบ้านหลังนู้น เดี๋ยวต้องเจาะบาดาลด้วย โอเค ลุงเขาเจาะบาดาลที่นี่เขาเจาะยังไง
ได้แล้วแต่ตื้นแต่ลึกนะครับ
ปกติเขาเจาะกันเท่าไหร่
ประมาณ 40,000 กว่าบาท
ตื้น 40,000 กว่าบาทรวมของใช่ไหม
ครับ
คือ 40,000 กว่าบาททำไมตรงนู้นแพงอย่างว่าที่ยายผ่อง
ไม่รู้
มันเจาะ
ไม่เกินนะไม่เกินที่บ้านหลังขาวผมเจาะนั่นตื้นหน่อย35 เมตรมัน 35,000พร้อมเสมอ
เหรอ โอ้35คือเม็ดละพัน
ไม่รู้เขาเอาแค่35,000เอง
ก็เม็ดละพันไง35 เม็ดใช่ไหม
ครับ
ก็เม็ดละพันก็35,000อุปกรณ์เขาหมดเลย
ครับแต่เสมอไม่มีนี่เสมอไม่มีมีเป็นปั๊มบน
สมมติไม่มียังไง
เป็นเช็ค
เนี่ยเสียบห้องนี้ก็ได้
เดี๋ยวเขากุญแจให้ปั๊มข้างบนยังไง
ปั๊มไอ้ตัวปั๊มเชฟไอ้ปั๊มไอ้
ปั๊มถัง
ปั๊มถังกลมอะ
ปั๊มถังอัดแรงดัน
แต่ก็น้ำ เหลือใช้เลย
ไกลกว่าข้างหลังไง
ปั๊มถังแบบของเราไหมเอเบน
ข้างหลังใกล้กว่าฮะ
ปั๊มถังแบบที่เราใช้ในรีสอร์ทไหม ปั๊มแบบว่าแรงดัน
อ๋อไอ้ตัวนั้นแรงกว่า
เหมือนกัน
เหรอ
ครับแต่ไอ้นั้นเขาเป็นเด็กเป็น
หาเลยพี่ตัวใหญ่
ตายหาไงวะ
ลมด้วย
อ๋อเป็นลมด้วย
จุดเนี่ย
เราซื้อมาตัวเท่าไหร่
7,500
อ๋อโอเค
<laughs>
อันนั้นซื้อมา10,000โอเคทาสีมันดูสวยงามแล้วมันแต่ตอนนี้มันรกพระป่า ถ้าเทพื้นเทอะไรก็จะดูดีครับ โอเค
งงๆไปงั้นน่ะเขาจะใช้หลังไหนก็ปล่อยกัน
เดี๋ยวนี้มันอยู่นี่มันเฝ้า
แจรั้วอะไรก็ไม่
หลานจะให้มันมาเอามันพวกนี้ออก ปลูกของมันอยากจะปลูกอะไร เพราะว่าตรงนี้จะทำเป็นสวน เพราะสวนทำจะมีอยู่ประมาณนี้ทำให้มัน นั่นเดี๋ยวตรงนั้นทำสวนไปก่อนถ้าอนาคตค่อยว่ากันอีก โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยว ขอบคุณลุงมากเดี๋ยวผมจะไปดูหมู่บ้านวิมุตติอีก ก็ ไอ้เบนซ์มึงเอาของเข้าไปไว้ก่อนลุงยังไม่กลับใช่ไหม
กำลังจะกลับครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอได้ไปเลย
ฮะ
โอ้ย
กุญแจส่วนไหนนั่นก็มึงเอาไว้นั่นมึงเอาของเข้าก่อนไป
แล้วไม่นี่กุญแจไว้ไหน
เอาไว้นี่ก็ได้ ผมไม่ได้ใส่บานประตูห้องน้ำผมใส่ไปแล้ว
โอเคโอเค ปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านวิมุตติไหมเดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายแล้วลงคลิป เพราะว่า น้าถมดินขึ้นมาเพื่อจะปลูกบ้านแล้ววันนี้ไปยื่น BOQ ฮะ ถอดรหัสบ้านขึ้นมาที่หมู่บ้านวิมุตติเนี่ยเลยตรงนี้ลงไปฮะเนี่ยถนนเนี่ยถนน อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆเนี่ยถนนมีข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ลงไปอีกหน่อยนึงเลยป่าไผ่เนี่ย ก็เป็นที่ดินที่ ลูก มีตรงนั้นอยู่5 ไร่กว่าลูกศิษย์ไปซื้อด้วย นะฮะ โอเค งั้นก็แจงให้ดู ก็ นะเดี๋ยวเอากระบะขึ้นรถ ท้ายกระบะขึ้น โอเคครับเดี๋ยวทำคลิปหมู่บ้านวิมุตติให้ดู ใครอยากจะมาทำสวนทำอะไรใครแล้วรั้วใครเห็นประโยชน์จะทำรั้วเป็นล็อกได้นะฮะ บริจาคมาเลยรับเป็นล็อกเลยเพราะว่ารั้วสำเร็จรูปก็ได้ทำไม่สูงแล้วตีตะข่ายแล้วก็ปลูกต้นไม้ ตรงนี้ถ้าปลูก ทำเป็นสวนมันจะสวยฮะแล้วก็ทำเป็นถนนแล้วก็เป็นสถานธรรมที่ร่มรื่น แล้วก็สถานธรรมแห่งปัญญานะฮะเราจะสอนเรื่องปัญญาให้คนเท่านั้นเองส่วนตรงนี้ก็ เป็นรีสอร์ทที่จะพักผมอาจจะทำรีสอร์ทเพิ่ม เพื่อมีรายได้ในหมุนเวียนในนี้ด้วยนะฮะ ค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ส่วนซุ้มกาแฟจะทำตรงหน้า อาคารที่จะสอนธรรมะ โอเคครับ สาธุครับสวัสดีครับ